รับเสด็จพระราชดำเนินด้วยความศรัทธาเทิดทูน เพื่อกราบพระบาทด้วยความจงรักภักดี ภาพประวัติศาสตร์หลายภาพ จัดแสดงณหน้าต่างขบวนรถไฟพระที่นั่งจำลอง ที่กำลังมุ่งไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศ ขณะเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร ส่วนแสดงภาพด้านขวามือ จะเป็นพื้นที่จัดแสดงภาพขณะเสด็จเยือนต่างประเทศ เพื่อเจริญทางพระราชไมตรีกับนานาอารยประเทศ
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรู้จักแผ่นดินไทยและประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศแล้ว ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆอย่างเป็นทางการ นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ชาวโลกจะได้รู้จักประเทศไทยอย่างแท้จริง สาธารณรัฐเวียดนามใต้คือประเทศเพื่อนบ้านประเทศแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเจริญสัมพันธไมตรี ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประธานาธิบดีโงดินเดียม ถัดมาอีกเดือนเศษได้เสด็จพระราชดำเนินประเทศอินโดนีเซีย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหภาพพม่าเป็นเวลาสี่วัน
The close ties between our two nations go back to eighteen thirty-three, when America signed a treaty of amity and commerce with the Kingdom of Siam. Now we must deepen our partnership for the demands of the twenty-first century.
ส่วนหนึ่งของสุนทรพจน์ของอดีตประธานาธิบดีวิลเลียมเจฟเฟอร์สันคลินตัน ผู้ซึ่งเดินทางมาร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษก ได้แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาที่ดำเนินมากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี หากแต่ยังมีความเกี่ยวพันอีกประการหนึ่ง ที่พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ เก้า แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทรงมีต่อประเทศสหรัฐอเมริกา พระราชดำรัสที่ทรงมีต่อรัฐสภาอเมริกัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ระหว่างการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา มีใจความสำคัญว่า พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะได้เรียนรู้ประเทศสหรัฐอเมริกา ทรงปรารถนาที่จะนำคำอวยพรและสันถวไมตรีของคนไทยมามอบให้ และข้อสุดท้ายทรงปรารถนาที่จะได้เห็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพ และในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น สมดังตั้งพระราชหฤทัย ทรงได้พบกับนายแพทย์สจวตวิทมอร์ แพทย์ผู้ถวายพระประสูติการ และได้พระราชทานหีบบุหรี่ถมทอง จารึกข้อความด้านหลังว่า สำหรับเพื่อนคนแรกของฉัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงใช้เวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็ม ทรงนำพาประเทศเล็กๆของพระองค์มาให้เป็นที่รู้จักของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเสมือนเป็นมิตรภาพแรกในชีวิตของพระองค์เช่นกัน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนทวีปยุโรปอย่างเป็นทางการครั้งแรกในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ประเทศที่ทรงเลือกเป็นที่ประทับพักในช่วงการเสด็จเยือนประเทศต่างๆในกลุ่มทวีปยุโรปคือสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่ทรงคุ้นเคยผูกพันยาวนานถึง สิบเก้า ปี การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศฝรั่งเศสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นพระบรมราโชบายในการกระชับสัมพันธไมตรีต่อประเทศที่มีบทบาทสำคัญประเทศหนึ่งของโลก พิธีต้อนรับที่ประธานาธิบดีเดอโกลจัดถวายดำเนินไปอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ ยิ่งกว่านั้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ยังเป็นปีเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยไมตรีอันอบอุ่น ระหว่างสมเด็จพระราชาธิบดีโบดวงแห่งเบลเยียม กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เช่นเดียวกันที่ประเทศเยอรมนี สัมพันธภาพฉันมิตรได้ก่อตัวขึ้นอย่างน่าประทับใจ ด้วยบรรยากาศการต้อนรับอย่างอบอุ่นของประชาชน ห้าวันในการสานสัมพันธไมตรีระหว่างพระราชวงศ์ไทยกับพระราชวงศ์อังกฤษ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เริ่มต้นด้วยขบวนรถม้ารับเสด็จที่สง่างามสมพระเกียรติ จากสถานีรถไฟวิกตอเรียสู่พระราชวังบักกิงแฮม และเสร็จสิ้นลงอย่างงดงามด้วยมิตรภาพของพระราชวงศ์ไทยและพระราชวงศ์อังกฤษ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและ สิบสาม ประเทศในทวีปยุโรปครั้งแรกนี้ นับเป็นพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศครั้งสำคัญ ตลอดเวลา หก เดือน ท่ามกลางความผิดแผกหลากหลายของภูมิประเทศ ภูมิอากาศ วัฒนธรรม ประเพณี และภาษา องค์พระประมุขจากประเทศเล็กๆ ได้ทรงสามารถทำให้กลุ่มประเทศที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นได้รับรู้และเข้าใจถึงวัฒนธรรมและความเป็นไทยที่แท้จริง ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และปีต่อๆมา การเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศในซีกโลกต่างๆ บังเกิดผลงดงามทั้งในประเทศในซีกโลกภาคใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ รวมถึงกลุ่มทวีปเอเชีย เช่นประเทศญี่ปุ่น ที่ยังคงสืบสานมิตรภาพอันดีงามจวบจนปัจจุบัน การเสด็จเยือน ยี่สิบแปด ประเทศทั่วโลกในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ จึงนับเป็นการวางรากฐานในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครั้งสำคัญที่สุด ผลจากการเสด็จไปเจริญสัมพันธไมตรีของพระองค์ได้ก่อเกิดโครงการซึ่งได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากประเทศต่างๆมากมาย จนถึงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล ที่ตามมาภายหลังจนถึงปัจจุบัน มิตรภาพจากทั่วทุกมุมโลกได้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนอีกครั้ง ในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี การร่วมแสดงความยินดีจากมิตรประเทศทั้งหลาย ถ้อยคำถวายพระพรอันเปี่ยมด้วยไมตรี พระราชสาร สารถวายพระเกียรติ และอำนวยพรด้วยภาษาที่งดงาม ล้วนเป็นผลที่เกิดจากสัมพันธภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างไว้ในฐานะพระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทย
ณ ห้องนิทรรศการแห่งนี้ ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มาชมงาน ได้ร่วมเดินทางไปกับขบวนรถไฟสายประวัติศาสตร์นี้ ด้วยเทคนิคการนำเสนอภาพพระราชกรณียกิจแบบรอบทิศทาง สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้มาชมในทุกๆรอบของการจัดแสดง หกสิบ ปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้เวลาทั้งสิ้นประทับอยู่ในประเทศท่ามกลางประชาชน สมดังพระราชปณิธานที่ว่า ที่ของข้าพเจ้าในโลกนี้ คือการอยู่ท่ามกลางประชาชนของข้าพเจ้า คือคนไทยทั้งปวง ห้องนิทรรศการคนของแผ่นดิน ถือเป็นส่วนการจัดแสดงตัวแทนภาคประชาชน กลุ่มคนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านทุนพระราชทานด้านการศึกษา แก่นักเรียนนักศึกษาในทุกระดับชั้นทั่วประเทศ ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลที่ทรงเล็งเห็นถึงการสร้างบุคลากรที่จะนำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงให้ความสำคัญในเรื่องทุนการศึกษา ซึ่งเปรียบเสมือนทุนของแผ่นดิน ในการส่งเสริมให้เกิดบุคลากรคุณภาพในสาขาอาชีพต่างๆ และนำความรู้เหล่านั้นกลับมาสร้างให้ประเทศชาติกินดีอยู่ดี ภายในห้องมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับทุนประเภทต่างๆ และบทสัมภาษณ์ถึงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ได้รับทุนให้เล่าเรียนทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งพวกเขาสามารถกลับมาสร้างประโยชน์และช่วยพัฒนาประเทศชาติได้ ทุนการศึกษาสงเคราะห์ในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ โดยมีพระราชดำริให้ตั้งทุนเพื่อหาดอกผลสงเคราะห์เด็กที่ครอบครัวต้องประสบวาตภัยภาคใต้และขาดผู้อุปการะเลี้ยงดู รวมทั้งช่วยเหลือราษฎรที่ประสบสาธารณภัยทั่วประเทศ จากพระราชดำริประเดิมทุน สามล้านบาท ก่อตั้งเป็นมูลนิธิ พระราชทานนามว่ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในความหมายว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน อันแสดงเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนว่าไม่สามารถแยกออกจากกันได้ งานสำคัญของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็คือการช่วยสร้างอาคารเรียนหรือสร้างโรงเรียนขึ้นใหม่ นอกจากนี้ยังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทุนการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กและเยาวชนที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาและประสบสาธารณภัยหรือได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนที่ทางราชการอาจเข้าไปไม่ถึง
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับกำเนิดมาเพราะว่าได้มีมหาวาตภัยภาคใต้แหลมตะลุมพุกที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ปี สองพันห้าร้อยห้า พอ สองพันห้าร้อยหก ก็ได้พระราชทานเงินมาที่จะตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ความหมายของราชประชานุเคราะห์ก็คือประชาชนนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงตั้งพระราชฤทัยแนวทางพระราชดำริที่ให้อบรมบ่มนิสัยเนี่ย ครบถ้วนเลยเห็นไหม เด็กออกมาเนี่ยได้อย่างใจต้องพูดอย่างนั้นได้ดังพระพระราชหฤทัย ทุกประการเลย
ดิฉันชื่อรองศาสตราจารย์ดรคุณหญิงอารมณ์ฉนวนจิตค่ะ เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ระดับเก้านะคะ แล้วก็รักษาการรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรังอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ ดิฉันได้รับทุนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ขณะที่กำลังศึกษาอยู่ณคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นทุนพระราชทานในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะดิฉันยังจำได้ว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดิฉันได้กราบแทบเบื้องพระยุคลบาท ตอนที่กำลังกราบบังคมทูลลานั้น พระองค์ท่านทรงมีพระราชกระแสว่า ตั้งใจทำงานดีๆนะ ดิฉันถือว่านี่คือคำศักดิ์สิทธิ์ ที่นอกจากตัวดิฉันเองแล้วก็อยากฝากให้ พี่น้องชาวไทยทุกคน ได้ตระหนักว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะให้คนในแผ่นดิน ตั้งใจทำงานตามบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
ชื่อณัฐชาอุทุมค่ะ ปัจจุบันทำงานที่วิทยาลัยดุสิตธานี ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาของวิทยาลัยดุสิตธานี ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาสงเคราะห์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ให้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ในสาขาธุรกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้รับพระราชทานทุนนี้ ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้น ที่ได้มอบโอกาสและก็มอบชีวิตใหม่ทำให้ดิฉัน มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นและ